สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน กลับมาพบกับผมทีเด็ด by บอล เอฟ ซี Club อีกครั้งนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้มีฟุตบอลลีกและบอลถ้วยที่น่าสนใจจากทั้งอังกฤษ สเปน และเดนมาร์กครับ เมื่อวานใครที่อยู่ในหมู่บ้านของเราคงได้รับทรัพย์กันไปแล้ว วันนี้ผมคัดเน้นๆ สาม คู่เด็ดมาฝาก รับรองว่าสุดเจ๋งไม่มีเจ๊งเหมือนเดิม ไปลุยกันเลยครับ ประเดิมคู่แรกที่ Gtech Community Stadium ครับ ผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ด อันดับ เจ็ด เปิดบ้านรับมือจ่าฝูงปืนใหญ่อาร์เซนอล เบรนท์ฟอร์ดในบ้านแข็งแกร่งครับ สิบสอง นัดชนะถึง เจ็ด เป็นทีมที่ได้จุดโทษเยอะที่สุดในลีก แต่วันนี้ขาดเควินชาเด้ที่ติดโทษแบน อาร์เซนอลเกมรับเหนียวแน่นที่สุดในลีก เก็บคลีนชีตได้ถึง สิบสาม นัด แต่วันนี้เสียหายหนัก ขาดทั้งซาก้าและโอเดกาดความอันตรายในเกมรุกฝั่งขวาลดลงแน่นอน อาร์เซนอลต้องการแต้มเพื่อลุ้นแชมป์แม้จะขาดตัวหลัก แต่มาตรฐานเกมรับยังดีกว่าเจ้าถิ่น สถิติเจอกันช่วงหลังปืนใหญ่ทำได้ดีกว่า น่าจะเบียดชนะได้แบบหวุดหวิด ทีเด็ดชี้เป้าต่ออาร์เซนอลเฉือนชนะ หนึ่งศูนย์ หรือ สองหนึ่ง ครับ ข้ามมาที่บอลถ้วยสเปนครับ ตราหมีแอตเลติกมาดริดเปิดบ้านทำศึกบิ๊กแมตช์กับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาแอตเลติกมาดริดในบ้านพอไว้ใจได้ครับ แต่ช่วงหลังมักหลุดสมาธิง่าย วันนี้เน้นรับเหนียวแน่นแล้วรอสวนกลับโดยใช้ความเร็วของลูกแมน บาร์เซโลนาเกมรุกดุดัน ยิงเฉลี่ยเกือบ สาม ลูกต่อนัด สถิติคมมิด ชนะตราหมี แปด จาก สิบ นัดหลัง เลวันดอฟสกี้และยาเมาพร้อมลงล่าตะข่าย แม้สถิติและฟอร์มบาร์ซ่าจะดูดีกว่ามาก แต่ราคากำแพงเปิดมาต่ำแค่ ศูนย์จุดสองห้า มันดูแปลกๆครับ เหมือนกับกับดัก ผมมองว่าตราหมีในบ้านบอลถ้วยนัดเดียวรู้ผืนแบบนี้ น่าจะมีฮึดและยันเสมอได้ใน เก้าสิบ นาที ทีเด็ดชี้เป้ารองแอตเลติกมาดริดในบ้านไม่แพ้ยันเสมอได้ครับ ปิดท้ายที่บอลถ้วยเดนมาร์กครับ อาฮุดเปิดบ้านเจอมิดทิลแลนด์ อาฮุดฟอร์มร้อนแรงไม่แพ้ใครมา หก นัดติด แต่มีอาถรรพ์คือไม่ชนะมิดทิลแลนด์มา สิบสาม เกมติดต่อกันแล้ว มิดทิลแลนด์แม้จะเป็นรองจ่าฝูง แต่เกมรับช่วงหลังรั่ว เสียเฉลี่ย สอง ลูกต่อนัด แต่วันนี้ราคาไหลลงเข้าทางทีมเยือน แสดงว่าตลาดเริ่มเอ็นเอียง อาถรรพ์แก้ไม่หายครับ อาฮุดแพ้ทางมิดทิลแลนด์อย่างแรง บวกกับราคากำแพงลดลงมาเหลือเสมอ ผมมองว่าทีมเยือนบุกมาไม่แพ้ และมีลุ้นถึงชนะได้เลย ทีเด็ดชี้เป้าวางมิดทิลแลนด์บุกมาไม่แพ้มีลุ้นชนะครับ สรุป สาม ตัวเด็ดวันพฤหัสบดีนี้ครับ อาร์เซนอล แอตเลติกมาดริด รอง และมิดทิลแลนด์ครับ ใครอยากได้แนวทางแม่น ๆ แบบสุดเจ๋งไม่มีเจ๊งเพิ่มเติม หรือร่วมกิจกรรมไทยผลชิงรางวัล แวะมากันได้ที่ แอท บี ซี ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด บอล เอฟ ซี Club นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและรับทรัพย์ในคืนวันอังคารนี้ครับ สวัสดีครับ